คู่นี้กำลังสิเอาลงรัดกันนะครับ เป็นผ่ามาคอกเดียวกันทั้งคู่ ผ่ามาเบิ้ลมาเลย ได้ออกมาเป็นแบบนี้ ได้แบบนี้สวยๆหลายคู่นะ แต่ผมชอบตัวนี้ ไป ไล่ F กันต่อเป็น F1 กำลังจะเอาลงรัดเลย มาถ่ายให้เพื่อนๆดูก่อน ตัวเมียพร้อมละ ไข่เคย โอเคละ ตัวผู้ก็คึกจัด โอ้ ลูกมาทาสีงามอยู่นะครับ ใส่ได้อยู่ ทั้งผู้ทั้งเมีย โอเคเลย ไปมาก โตนลงไปเลย โตนลงไปทั้งผู้ทั้งเมีย ไปแล้ว ปล่อยไว้แบบนี้นะครับ แต่เดี๋ยวมา ถ้าเบิ่ง ลูกแล้วกันว่าเป็นอย่างไร ผมสิอัปเดตเรื่อยๆครับคอกนี้